สวัสดีครับพบกับมหาแดงเศรษฐีนคราชในรูปแบบคลิปสั้นๆอีกหนึ่งคลิปท่านผู้ชม ด้านหลังของมหานี่เป็นทุ่งนานะจะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านกับเนื้อที่นะครับ หนึ่งร้อยตารางวานะครับหนึ่งงานนั่นแหละนะครับซึ่งเป็นบ้านที่เป็นชุมชนเป็นชุมชนที่แวดล้อมในทุ่งนาเห็นวิวทุ่งนาสีเขียวนี่ไหมอ่านั่นแหละ แวดล้อมในทุ่งนาเลยอีกเดือนเกี่ยวแล้วท่านผู้ชมออกรวงแล้วนะครับ เอาละครับแต่ไม่ใช่แปลงที่ผมจะพาท่านผู้ชมชมนะแปลงที่จะพาท่านผู้ชมชมอยู่ด้านหลังมหานี่เองนี่บ้านหลังนี้ท่านผู้ชม ค่อยๆมองมาหลังสีเขียวๆนะครับ อ่านะครับบ้านหลังนี้นะครับปลูกอยู่ในเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาหรือหนึ่งงานนั่นแหละ ซึ่งมี ความกว้างด้านหน้าด้านข้างรอบด้านในด้านละยี่สิบนะครับด้านละยี่สิบเมตรนะ เนื้อตัวบ้านก็ เนี่ยนะทาสีเขียวหลังใหญ่เต็มพื้นที่นะท่านผู้ชมมีช่องมีที่ว่างด้านหน้าอยู่ พอที่จะทำที่จอดรถได้ทำศาลานั่งเล่นได้นอกนั้นเป็น เนื้อที่ใช้สอยในเบในบริเวณบ้านเนี่ย เต็มพื้นที่เลยนะครับ เนี่ยอาณาเขตเขาจะเริ่มจากตรงนี้นะบริเวณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมยังไม่เห็นหลักเขตหลักหมุดอะไรเลยเดี๋ยวเวลาจับจองแล้วเดี๋ยวจะ ปักให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ ตำบลสระแก้วอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ห่างจาก ตัวเมืองสุพรรณเนี่ยยี่สิบสองกิโลห่างจากอำเภออู่ทองสิบหกกิโลท่านผู้ชมห่างจากท่าเสด็จนะครับท่าเสด็จในประมาณแปดกิโลเก้ากิโลประมาณนี้เหตุที่ต้องอ้างอิงท่าเสด็จเพราะเพราะว่า ถนนที่ผ่านหน้าบ้านนี่เป็นถนนคอนกรีตนะน้ำไฟพร้อมนะครับแยกมาจากถนนท่าเสด็จอู่ทองประมาณกิโลกว่าๆกิโลครึ่งนะครับจะถึงบ้านหลังนี้แล้วอยู่ในชุมชนนะท่านผู้ชม ครับ ถนนสะดวกสบายเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ด้านกว้างก็ยี่สิบเมตร ด้านยาวก็ยี่สิบเมตรคือเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาท่านผู้ชม บ้านที่ปลูกอยู่นะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวกว้างเลยสามห้องนอน สองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวพื้นที่ใช้สอยครบนะครับเพราะว่าเนื้อที่เขามีจำนวนจำกัดเขาก็เลยปลูกบ้านเนี่ย ใช้พื้นที่ใช้สอยในบริเวณบ้านเลยนะครับ ริมที่ติดถนนนี้เขาก็ทำรั้วแบบง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆท่านผู้ชมก็คงจะมีรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมก็คอยติดตามคลิปเต็มของที่ดินแปลงนี้นะครับมีคลิปเต็มมีรายละเอียดครบ ใช้เวลาชมไม่นานนักนะครับเพราะว่าเนื้อที่แค่หนึ่งร้อยตารางวาเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูด้านข้างอีกนิดนึงเพื่อท่านผู้ชมจะได้ บางท่านอาจจะชอบบ้านสไตล์แบบนี้คืออยู่แบบ สงบเลยท่านผู้ชมคนเดียวท่านผู้ชมมาจับจองก็กั้นรั้วกั้นอะไรให้รอบได้เลยนะครับ เนี่ยตัวบ้านจะเป็นลักษณะนี้ท่านผู้ชม มุมหน้าบ้านเนี่ยที่ผมบอกว่าสามารถจะทำศาลาได้ทำที่จอดรถได้เนี่ยมีประมาณโดยประมาณเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับจอดรถได้สบายๆทำศาลานั่งเล่นได้อะไรได้นะครับตัวบ้าน ยาวติดพื้นที่เลยนะครับ หมดพื้นที่ด้านหน้านี่เหลือไว้ทำจอดรถแล้วก็ศาลาที่นั่งเล่นอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ เอาละครับรายละเอียดท่านผู้ชมคอยติดตามคลิปเต็มนะวันนี้นำเสนอท่านผู้ชมได้เพียงเท่านี้แหละ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาหรือว่าหนึ่งงานนั่นเองนะครับอยู่ที่ตำบลสระแก้วอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นพื้นที่กระทัดรัดน่าสนใจอีกแปลงหนึ่งเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการอยู่แบบเป็นครอบครัวเดี่ยวเลยนะครับอยู่แบบสงบในเป็นครอบครัวของเราเช้าออกไปทำงานหรือจะประกอบกิจการอะไรก็แล้วแต่สะดวกสบายในที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่หนึ่งงาน นะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยถ้าชอบบ้านและที่ดินเนื้อที่หนึ่งงานแปลงนี้กดหนึ่งชอบมหาแดงก็กดหนึ่งหลายๆตัวนะครับ สำหรับวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ